สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวแป้นเคียงไกล สวนไผ่หวานหนองโดน ตั้งอยู่ตำบลกุดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นเรื่องเล่าข่าวสืบเนื่องมาจากการตั้งด่านของตำรวจอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายๆ ก็ปรากฏว่าณปัจจุบันนี้ มีคนให้ความสนใจมากมายเป็น ประวัติการในชีวิตของผมที่เข้ามาในโลกของโซเชียล อยู่ประมาณเกือบ900,000 คนที่เขาล้านคนแหละครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่บ่หน่อยเพราะฉะนั้นผมจึงต้องตอบสังคมให้ได้ว่าเมื่อวานนี้หลังจากผมปิดกล้องไปแล้วเวลา 20.29 นาที เกิดอิหยังขึ้น หลายคนติดตามข่าวสารติดตามข่าวมาตลอดมดมือมดวัน อยากรู้จักตอนจบ อยากเบิ่งตอนจบ ว่ามันสิสะใจคือคลิปบ่ ว่ามันสิเว้ากันจังได ผมขอย้อนกลับไปเรื่องของเมื่อวานนี่ ผมไปซื้อไม้อัดนี่คือไม้อัดผมเอาขึ้นมาไว้ทั้งรถแล้ว ถามว่าหนองบัวมีบ่มี แต่ว่าอยากไปใส่เงินอยู่จังหวัดอุดรธานีพ่อค้าแม่ค้าจังหวัดอุดรธานีฟังผมบอกให้ดี อยากไปใส่เงินอยู่บ้านของท่านแต่ว่าไปแล้วมีปัญหา ถามว่าคนอื่นสิอยากไปบ่ถ้าไปแล้วมีปัญหาบ่มีผู้ใดอยากไป มีเงินแต่ว่าอยากใส่เงินแต่ว่าถ้าไปใส่แล้วมีปัญหากลับมา เมื่อวานนี้ไปซื้อของอยู่ห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยใส่เป็นลูกค้าขาประจำของข้าเจ้าสิมีการต่อเติมบ้าน ไปซื้อไม้อัดอยู่8 แผ่น นี่ไม้อัดที่เห็น ในระหว่างทางขากลับ มีด่านตำรวจอยู่ทางขาออกอยู่แถว ตำบลหน้าดี หรือบ้านหน้าดีบลู เส้นทางระหว่างอำเภอเมืองอุดรธานี เขตรอยต่อกับจังหวัดหนองบัวลำพู มีด่าน ลักษณะการตั้งด่านผมมีกล้องอยู่2 ตัว ขอเบิ่งกล้องอีกตัวหนึ่งเพื่อจะยืนยัน ผมมีกล้องอยู่หน้ารถ เมื่อวานนี้เปิดไว้เปิดท้ายไว้ตลอดเวลา ซึ่งกล้องหน้ารถของผมนี่เป็นหลักฐานพยานยืนยันอย่างดีว่าการตั้งด่านเมื่อวานนี่ บ่เป็นลักษณะเฮ็ดกลวยบีบเข้าไป ต้องมีกลวย บีบเข้าไป ต้องมีป้ายบอกด้านชัดเจน ถ้าเบิ่งจากภาพ กล้องหน้ารถของผมแล้วเมื่อวานนี่ต่อมาทางนี้ครับ ปรากฏว่าผมตรวจสอบแล้ว บ่มีกลวยบ่เป็นไปตามมาตรฐานของการตั้งด่านเชิญครับทั้งนี้ครับ หลังจากผมแลนเลยเข้ามาด่านแล้ว มีนายตำรวจยศดาบตำรวจคนหนึ่งขออนุญาตใบขับขี่ผม ผมก็ยื่นให้ ก็บอกว่า ผมบ่ได้เฮ็ดป้ายธงแดงขนาด30 คูณ 45 เซนติเมตรติดท้ายรถ ยื่น ล่ำออกมานอกตัวรถนี่คือไม่อาจของจริงนี่คือเรื่องนี่คือ ห่าง เอ้ยซื้อห่างก็ได้เพิ่นบ่เสียหายดอกของเพิ่นดี ห่างโฮมฮับครับ ของมันดีเลยไปซื้ออยู่พุ่นราคาถูกพร้อมไม่อัดนี่ ที่นี่เขาเฮ็ดให้มาจังซี่ ผมกำลังบอกให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแล้ว ผมก็ย่างไป ที่บริเวณเขาบอกว่าให้ผมไปเสียค่าปรับ ตอนแรกบอกว่าผมได้ถามว่าปรับเท่าไหร่ สีลดให้ จากปรับ400เสีย200 บาท ผมเลยบอกว่า ข้าสั้น ออกใบสั่งมา ในระหว่างที่ออกใบสั่ง ผมก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า ผมมองไปรอบๆแล้วผมว่าเห็นนายตำรวจท่านสัญญาบัตรอยู่ การตั้งด่านเนี่ยเท่าที่ผมพอมีความรู้ต้องมีนายตำรวจ ท่านสัญญาบัตรอยู่ แต่ว่าไอ้คนที่นั่งปรับเนี่ย ถ้าจำว่าผิดยศแค่จา แต่ปกติเนี่ยไปด้านไหนที่ด้านใหญ่ๆนะครับที่ถูกต้องอะนะ อันนี้บ่รู้ว่าด้านถูกต้องหรือบ่ถูกต้อง ตามผมไปแล้วกันด้านใหญ่ๆสิมี ยศนายร้อยตำรวจ อาจจะเป็นร้อยเวร หรือสิเป็นยังกระซังเป็นนายร้อยตำรวจมีดาวอยู่บา เขียนใบสั่งเส้นให้เรียบร้อย เขียนใบสั่งเขียนใบเสร็จอยู่หันบริการปรับให้เรียบร้อยบางคนบ่สะดวกไปปรับอยู่โรงพักบางคนสะดวกปรับอยู่หัน ก็สุดแท้แต่ ละกรณีในกรณีที่เกิดขึ้นของผม จากเดิมที่บอก400ลด200แต่ว่าเขียนมา500ผมย้อนกลับไปอีกนิดนึงการตั้งด่านของตำรวจอยู่ไหน ประชาอุ่นใจ ถามย้อนกลับไปอีก สังคมป่วยเพราะหยังเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายบ่เท่าเทียมกัน ผมเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้กับความอยุติธรรม ผมบ่ยอมก้มหัวให้ความอยุติธรรม ท่านกำลังบังคับใช้กฎหมายกับประชาชน แต่เมื่อประชาชนตรวจสอบย้อนกลับไปยังท่าน ท่านตอบคำถามผมบ่ได้เมื่อวานนี้ มีนายตำรวจท่านสัญญาบัตรบ่มี แต่ว่าหลังเกิดเหตุการณ์ไปแล้วล่วงเลยประมาณเกือบ30 นาทีนายตำรวจท่านสัญญาบัตรค่อยมาปรากฏตัวค่อยมาแสดงตน ในการตั้งด่านนี่มันจะต้องมีป้ายชัดเจนว่าผู้ใดรับผิดชอบด่านมีชื่อนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรชัดเจนเท่าที่ทราบ ที่นี่มาเบิ่งการลักษณะการยื่นถ้าเมื่อวานนี่ถ้าผมบ่สู้ถ้าผมบ่เถียง กลายเป็นว่า เอ้า ผมผิดไปแต่ว่าถ้ามาเบิ่งในข้อกฎหมายการบรรทุก สิ่งของที่บรรทุกอยู่รถอ้าวผมสิวัดให้เบิ่งเลย ของผมยื่นไม่เกิน2 เมตร 50อันนี้ผมยื่นมา57เส้น ผมยื่นมา57เส้น ยื่นมา57เส้น นี่ อาจสิผิด แต่ว่าถ้าเบิ้งในข้อกฎหมายแล้วผมบ่ผิด ถ้าตำรวจปรับผมมาว่านี่อาจสิเขาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ เพราะว่าผมไม่ได้กระทำความผิด เอาละบ่เป็นหยัง ในเมื่อท่านเขียนใบสั่งมาแล้วผมกะเตรียมเงินที่จ่ายใบสั่ง เป็นเงินสดๆเป็นมีแต่ใบใหม่ๆเลย ผมยังเก็บไว้เป็นที่ระลึกผมบ่กล้าใส่ มื้อนี้หวยออกก็ยังบ่กล้าไป เสี่ยงฮอดหวย เดี๋ยวสิเอาเงินมาให้เบิ่งทาอยู่นี่แป๊บเดียว โดยอาชีพผมเป็นเกษตรกรหาเช้ากินค่ำ บางมื้อหาเช้ากิน แลงบ่ต้องหาเช้ากินค่ำหาไปน้ำกินไปน้ำถามว่าเงินรายได้ที่ปรับผม500 บาทเมื่อวานนี้ถ้าปรับผมนะ ค่าแรงขั้นต่ำ300 บาท มีชาวบ้านหลายคนเมื่อวานนี้ที่นั่งจ่ายค่าปรับอยู่ นี่แหละสังคมพิการอ่ะ การบังคับใช้กฎหมายบ่เท่าเทียมบ่เท่าเทียมกันยังไงผมเสียเว้าให้ฟัง ผมบ่เอาเปรียบสังคมแต่ว่าผมก็บ่ต้องการให้สังคมมาเอาเปรียบกดขี่ข่มเหงผม ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้ที่สำคัญนะเดี๋ยวสิให้เบิ่งเงินใบ500นี่เก็บไว้เป็นที่ระลึก เงินใบร้อย 1 2 3 4 5อ้าวอีก100ผมบ่ได้อวดร่ำอวดรวยบ่ได้อวดมั่งอวดมีผมสิเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าปรับ แต่ว่าเจอข้อหามันใส่ ในระหว่างที่ผมสิจ่ายค่าปรับยุกเจอข้อหามันใส่มีว่อสอดแทรกเข้ามาว่าให้บันทึกจับกุมแล้วส่งดำเนินคดีที่โรงพัก เสียให้ผมเข้าใจว่าจังได เอาละอยู่ต่อมา มีชาวบ้านคนหนึ่งบ่ได้ใส่หมวกกันน็อกพานเข้ามา ปรับอีก200 บาทไปซื้อของแค่50 บาท นี่ละการบังคับใช้กฎหมาย ผมอยากบอกว่าตำรวจอยู่ไหนประชาอุ่นใจ แต่ตำรวจตั้งด่านที่ไหนประชาทุกข์ใจ ถามย้อนกลับไปประวัติของพวกท่านตั้งด่านมาท่านตักเตือนจักกี่คนแล้ว เคยเฮ็ดบ่หรือว่าเอายอดเงินเอายอดตัวเลขค่าปรับเป็นที่ตั้ง ตั้งทุกมือเลยด่าน ผมขอใส่สร้างความ ทุกข์ใจให้ชาวบ้าน ถ้าชาวบ้านตาสีตาสาถ้าเขาบ่โต้บ่เถียงมือว่านี่เป็นยังไงต้องเสีย500 บาท ต้องถูกจับดำเนินคดีไปที่โรงพักผมก็ยอมรับสารภาพ ไอ้ที่พ่อผมจ่ายเงินอ้าวบ่รับเงินผม ผมถามย้อนกลับไปพวกท่านว่าพวกท่านต้องตอบสังคมเองผมอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฟังนะครับผมอยากให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง ผิดเอาออกจากราชการไปเลย แต่ว่าถ้าผมผิดก็ต้องดำเนินคดีกับผมคือกัน สังคมกำลังถามผมว่าอ้าวเมื่อวานนี่ผมได้เสียค่าปรับบ่ ผมไม่ได้เสียค่าปรับอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาขึ้นใบขับขี่มาให้ผม อาจจะว่าเพราะความรำคาญหรืออาจจะเพราะหยังกับผมไม่รู้ สิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่ผมต้องตอบ สิ่งที่ต้องตอบสังคมคือว่าตำรวจเป็นหยังคือขึ้นใบขับขี่มาให้ผม ตำรวจคือบ่ปรับผม ทั้งที่เขียนความผิดชัดเจนเป็นหยังคือบ่ปรับผม ตำรวจต้องตอบสังคมเอาเองตำรวจจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาเอง ท่าน รู้บ่ณปัจจุบันเนี่ย ไอ้สังคมตรงเนี่ยแหละครับ ที่ค่อยเบิ่งพวกท่านอยู่ค่อยตรวจสอบพวกท่านอยู่แต่ว่าเขาบ่กล้าเว้ามีผมเป็นบ้าคนดีแปรบ้าอยู่ผู้เดียวที่กล้าเว้า ผมบ่มีแผลยังให้ท่านต้องตรวจสอบผมดอก แต่ว่าผมเป็นคนคนหนึ่งอะ ที่กล้าปาก ที่กล้าเว้า แล้วผมไล่ไว้ที่สิย่านคนมาแล้ว ผมไม่มีหยังต้องสูญเสียนี่ แต่ว่าสิ่งที่สิเฮ็ดต่อไปคือความดี กับคนกล้าปากความกล้าปากกล้าเว้าของผมเอง ผมเว้าแทนพี่น้องหลายร้อยคนหลายพันคนที่ใส่ถนนเส้นนี้อยู่ ผมใส่คำว่าหลายคนตกเป็นเหยื่อ แล้วถ้าเมื่อวานนี่ถ้าผมบ่เว้าเนี่ยผมต้องเสียเงิน500 บาทนี่ อยู่ๆผมไม่ขอคนอื่นในบ่เงิน500 บาทบ่ได้ผมต้องไปรับจ้างผมต้องขายของอยู่ในสวนผม ผมขออย่างเมื่อวานนี่ผมขอให้ท่านปฏิบัติตามกฎหมาย กฎหมายยกเว้นผมบ่ยกเว้นเพราะฉะนั้น ถ้าท่านบ่ปรับผม ท่านจะต้องตอบสังคมท่านต้องเป็นคนตอบสังคมเองบ่เป็นผมเป็นคนตอบสังคม บ่เป็นโยนขี่ไม่ผม ก็ในเมื่อตำรวจขึ้นใบขับขี่ไม่ผมท่านต้องไปตอบสังคมว่าเป็นยังค่อยขึ้น ทั้งที่ผมก็เตรียมค่าปรับให้จ่ายค่าปรับไปแล้ว ถามว่าคนไทยอภัยให้กัน อภัยบ่ ผู้ถูกกระทำอภัยไง ไอ้คนบังคับใส่กฎหมายบ่เคยอภัยอ่ะ บ่เคยเห็นหัวชาวบ้านเลยอ่ะ ท่านบังคับใส่กฎหมายท่านบอกว่าเป็นคนถือกฎหมายบังคับใส่กฎหมายพอผมตรวจสอบกลับไปอ่ะ เดี๋ยวก็สิมีคนด่าหนาออกมาว่าผมอีกออกมาด่าผมอีก ที่จริงผมว่ามีหยัง ก็เพียงผมขอตรวจสอบย้อนกลับไปแค่นั้นเองไง ผมว่าต้องการหยังที่ออกมาผมต้องการตอบสังคมคือกัน สังคมกำลังรอฟังคำตอบของผมอยู่คำชี้แจงผมไม่ต้องใส่คำว่าแถลงข่าวหรอกมันใหญ่โตเกินไปสำหรับผม ชีวิตบ้านๆแบบผมเนี่ย <coughs> ผมก้าวมาฮอดแค่เนี่ยผมดีแล้ว คนเฮาสังคมซุมือเนี่ยมันพิการไง สังคมเลวเพราะคนดีมันท้อแท้ไงออกมาแล้วถือถล่ม ออกมาแล้วถือด่า มันต้องให้กำลังใจกัน มันต้องซอยกัน สังคมมีทั้งดีทั้งเลว ตำรวจก็มีทั้งคนดีคนเลวคือกัน ในเมื่อมันเลือกเกิดบ่ได้แต่ว่าเลือกสิเป็นคนดีได้ครับ เมื่อเฮ็ดผิดไปแล้วต้องแก้ไข ผมโพสต์ไปแล้วผมยอมรับว่าผมบ่เคยลบโพสต์ของผมผมรับผิดชอบในการกระทำ ถ้าผิดมาตราใดท่านบ่ต้องมาข่มขู่ผมดอกว่าผิดมาตราคอมพิวเตอร์นำเข้าคอมพิวเตอร์เป็นเท็จเป็นหยัง ก็ท่านใช้กฎหมายอยู่แล้วท่านบังคับท่านถือกฎหมายท่านว่าไปเลย ย้อนกลับไปเบิ่งเมื่อวานนี้ ถ้าเป็นยังซี่ผู้ใดจังหวัดอื่นอยากเข้าไปใส่เงินอยู่จังหวัดอุดรบ่เพราะหยังเพราะกรณีที่เกิดขึ้นยังซี่ไง เพราะโดนเข้าไปนักๆเข้าไปด่านบ่ตั้งเลยบัดนี้ ที่จริงการตั้งด่านมันเป็นการบริการประชาชนนะ คำว่าด่านบริการประชาชนคือเฮ็ดให้ประชาชนเที่ยวไปเที่ยวมาคือผมอุ่นใจ สังคมเนี่ยมันขาดอย่างขาดความเอื้อเฟื้อขาดความเอื้ออาทร เพราะว่าต้องการเอาเปรียบเพราะว่าเอาวัตถุเป็นตัวตั้งเอาเงินเป็นตัวตั้งเอาค่าปรับเป็นตัวตั้งต้องเฮ็ดยอด แต่ว่าถ้าท่านตั้งด่านล่ะครับ ถ้ามีการว่าจับเรื่องผู้ลงผู้ไล่พวกผมดีใจพวกผมอุ่นใจ แต่ว่าพอเห็นด่านแล้วโอ้โหแม่งเอาอีกแล้วจักกี่ถือขอหาอย่างบ่ถึงหนึ่งก็ถือสอง แล้วในระหว่างที่ ถ่าจ่ายเงินน่ะเมื่อวานนี่ บอกว่าขอเบิ่งสำเนารถอ้าวเอาอีกแล้วเห็นว่าโผล่มาอีกแล้ว ผมบ่ให้เบิ่ง รถผมบ่มีงวดบ่มีปัญหา แต่สิให้อยากเบิ่งให้เบิ่งได้รถผมบ่มีงวดหมดงวดแล้วบ่มีปัญหา บ่แม่นได้คืบสิเอาศอกต้องหาผิดจนได้ แล้วถ้าสังคมมันอารมณ์อร่วยให้กันล่ะ มันตักเตือนกันได้ล่ะ เฮ็ดบ่เคยเฮ็ดบ่เคยใส่ใจบ่ท่านก็มีครอบครัวพวกท่านก็มีครอบครัวพวกผมก็มีครอบครัว หรือว่าพวกท่านรวยแล้ว ท่านบ่เคยรู้แต่คำว่าทุกข์คำว่าจนบ่ นี่ เกิดหยังขึ้นครับผมอยากสะท้อนไปทั้งประเทศไทยเลย ประเทศไทยมันต้องเป็นอย่างซี่ มันบ่พัฒนาเพราะหยังครับ เพราะการบังคับใช้กฎหมายมันบ่เท่าเทียมเนี่ย อวดอ้างว่าเป็นผู้รักษากฎหมาย ขณะเดียวกันกฎหมายกับบ่ได้ใส่ เอามาใส่แต่กับผู้อื่นที่การจะของกับตรวจสอบบ่ได้อะ ผิดต้องว่าไปตามผิดผู้ใดปกป้องคนผิดก็เสมือนหนึ่งคนผิดเสียเอง ท่านสิเฮ็ดหนังสือย้อนหลังที่ท่านที่แก้ตัวจังไดเรื่องของท่านบ่เป็นเรื่องของผมแล้ว สังคมทั้งประเทศ รอฟังข่าวเรื่องนี้อยู่ครับ ผมโยนกลับขึ้นให้สังคมแล้วครับว่าเกิดอิหยังขึ้น กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตั้งด่านอยู่เมื่อวานนี้ นี่เป็นคำชี้แจงเล็กๆน้อยๆของผม แล้วก็ยินดีที่ชี้แจง ผมบ่หนีไปไสผมอยู่สวนผม ถามว่าปลอดภัยบ่บ่มีย่าน ไว้ขนาดนี้แล้วเกินแล้วสบายมาก พี่น้องครับ ประเทศไทยที่เคารพทั้งหมดนี่แหละ ผมมีกลุ่ม ผมเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายต่อต้านการทุจริตภาคประชาชนเป็นกลุ่มเฟซบุ๊ก ผมอยากให้พี่น้องมาร่วมกัน มาซอยผมเนี่ยอย่างน้อยๆก็เป็นหมาเฝ้าบ้าน อย่างน้อยๆก็สะท้อนให้ภาพให้พวกเขาเห็นว่า พวกเขายังร่วมตัวกันได้พวกเขายังต้องการความยุติธรรมต้องการความถูกต้อง เมื่อสมัยละครับสิมากดขี่ข่มเหงกันเมื่อสมัยละครับ เกิดมาทีหนึ่งตายทีหนึ่ง บ่เคย มันบ่ตายเกินหลายเทื่อดอกคนแต่ว่าต้องขอฝากความดีไว้นะ สิ่งใดที่เป็นประโยชน์ เป็นการสะท้อนให้สังคมได้เห็นในการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มีทั้งบวกมีทั้งลบ ส่วนที่ดีเอาไปปรับปรุงแก้ไขสิครับ ส่วนไม่ดีก็สิได้ระมัดระวังขึ้น ผมต้องการอย่างกับสังคม ต้องการให้สังคมตื่น ขึ้นมาต่อสู้กับความอยุติธรรม ต่อสู้กับคนเหล่านี้ล่ะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งต่างๆที่ผมได้เฮ็ดไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ บ่ได้ประสงค์ร้ายต่อผู้ใดถูกก็ถูกว่าตามไปว่าตามข้อเท็จจริง ขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ